สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Bike of Hell นะครับ คลิปนี้ก็จะพาไปเล่น Bike of Hell นะครับ เป็นแมปที่ผมเพิ่งเล่นครั้งที่สองนะครับ นี่ครับ <laughs> ซึ่งระบบก็น่าอ่าแต่ออกไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ไปเลย ครั้งที่สองนะครับ อันนี้ผมได้ปิดเสียงเพลงของแมปไว้นะครับ เพราะว่ากันลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะ ไปเลยครับ หลักการง่ายๆ โดดให้มันข้ามแค่นั้นครับอ่ะคลิปนี้ผมจะไม่มีตัดช็อตรอช็อตอะไรทั้งนั้นนะครับ จะเล่นแบบสดๆให้ดูนะครับ ไปเลย ไปอ่านงาน ตอนนี้ผมก็แต่งเป็นชุดแบบไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีมงกุฎโอ้แต่เพื่อนไปแล้ว พอเราเข้ามานะครับ ก็มันก็จะแบบ ถ้าเขาแบบแข่งไปแล้วเราก็จะตามไปทีหลังนะครับนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงเอ้ยถึงอยู่ไปไปโอ้โหทำไมช้าจังเฮ้ยไล่แล้วทันแล้วไล่ทันแล้วไปไปอันนี้ผมเล่นในคอมนะครับ มันก็จะดูง่ายๆเลยเออเอ้ยทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันเอ้ยวีดนี่ครับ ความเป็นของ Bike of Hell เอาไปไงวะเนี่ยโอ้เออเออเอาเอาโอ้ยงานเข้าแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเออเอาอ๋อห้ามโดนสีเขียวใช่ไหมเอาอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเออไม่ขึ้นเลยเว้ยเขียวนี่อ่ะอ๋อตกเขียวก็ตายอ่ะโอ้ยถึงไหมเนี่ยถึงไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจแล้วครับจุดนี้มันต้องแบบแบบให้ตรงโอ้ยถึงไหมถึงไหมไม่ถึงโอ้ย <laughs> มีเพื่อนคนนี้ไปไม่เป็นอยู่ครับมีบน เอ้ยเอ้ยมันจะ ได้ไหมทำไมมันขึ้นไม่ได้ งานเข้าแล้วครับได้ สนามแข่งที่แบบผมไม่ชิน จะชินได้ไงครับเพิ่งเล่นได้สองครั้งเองอ่ะ โดดตามเพื่อน นี่โดดตามเพื่อนโอ้โหผ่านสักทีตรงจุดนี้ ไปครับไปครับ โอ้เพื่อนเข้าเส้นชัยแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ครับอ่า โอ้ นี่สองสปีดละ เล่นให้สนุกนะครับแมปพวกสไตล์แบบนี้เฮ้ยเลยเลยเลยโอ้ไม่เกือบเกือบล้อลงอยู่ ฮึบไปละอ่านงาน เฮ้ย เอ้ย โอ้ ห้าเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยต้อง ขึ้นเหลี่ยมซ้ายครับ เฮ้ยรอทำไมเพื่อน รอทำไมหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลเกลือ เอ้ย ไปไป นี่ครับมาแล้วครับ โอ้แบบสะพานเหรอ ถ้าผมเลื่อนมุมมองไม่ทันต้องขอโทษทีนะครับเพราะว่าใช้เมาส์เลื่อนแป๊บ อ่าน่าจะได้ละอ่า เอาแค่นี้ นี่หันหลังหันหลัง โอ้ย คนที่แบบเล่นบ่อยๆชินสนามก็จะได้เปรียบนะครับ สนามเขาไม่รู้แบบสุ่มแรนดอมหรือเปล่านะครับ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยโอ้โห สมเป็นเฮลจริงๆ <laughs> เอ้ยตกเลยเว้ยเอ้ย ถึงไหมเอ้ยถึงถึงถึง ถึงไหมถึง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 โอ้ยไม่ถึง งานหยาบแล้วครับ เออถึงละ โอ้โหเขานำไปไกลละสองคนนั้น โอ้ย สงสัยน่าจะชินสนาม โอ้ โหนึกว่าหล่น เฮ้ยเฮ้ยหล่นหล่นหล่นทางไหนหล่นทางไหนอืมนึกว่าหล่นทางนู้น อ๋อต้องกระโดด <laughs> ผมไม่กระโดด เฮ้ยเข้าแล้วโหดเกินโหดเกินโอ้โหหลบแบบดิจิตอล โอ้ยเวียนหัวจริงเบย <laughs> โอ้โหผิวผิว เป็นไงล่ะผิว เอ้ยโอ้โห อ๋อโอ้โหงาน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  เฮ้ยหลบแบบดิจิตอล โอ้โหวืด ไปไปไป เฮ้ย มาแล้วเร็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 ว โอ้ อาย นิดเดียวเองเพื่อนเอ้ย โดนไม่ขึ้นงั้น โอ้ย โอ้ ไปครับไปต่อไปต่ออีกครั้งหนึ่ง นี่คือเล่นให้ดูนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ไปเล่นได้นะครับ <laughs> นำไก่ซะล่ะ เฮ้ยใช้อะไรวะน่ะ item cat เหรอ โอ้เขามี item cat item Robux พลังเทพทูต้องตามพลังเทพทูครับ ตามพลังเทพทูก่อน ตามไม่ทันละ เอ้ย ยังว่าอยู่เสียงอะไร โอ้ มาอีกแล้วพลังเทพทู เอ้ยหวืดหวืดไปครับ ตรงเทพทงเทพทูไม่ส่งไม่สนแล้วไป เอ้ยหลบแบบดิจิตอล หักหลบแบบดิจิตอล คำนวณแบบอัลสไตน์ เอ้ยเบรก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 จริงๆว่าเอ้ยเอ้ยผมเมื่อกี้ผมกดชะลอความเร็วนะครับ เอ้ยเอ้ยหลบหนึ่งจังหวะ อึ๊บอึ๊บ อ้าย จะทันชาวบ้านครับไหมเนี่ยโอ้ โอ้ย ไม่ทันพลังเทพถูกแล้วอ่าน เฮ้ย ถึงไม่ถึง อ๋อรู้แล้วแล้วเพื่อนอย่างนี้นี่เอง เออเออ โอ้ยสักทีไป เบรกนึงจังหวะอ่ามีเมื่อกี้ผมผ่อนความเร็วนิดนึงครับ อ่าผ่อนเอ้ยนี่ต้อง step เอ้ยโอ้โหนั่นไงนั่นไงมือจะทรงสตรง step โอ้ย step โอ้โห เอ้ย โอ้ยเบรกไม่ทัน วัดใจ อ่าผ่อนแล้วครับไม่พงไม่ผ่อนละอ่านั่นไงไม่ผ่อน โอ้ยเพื่อนเข้าไปแล้ว เอ้ยนี่ อืมผ่านยังยังครับยังไม่ถึงธงแดง ฮึบ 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 ฮึบโอ้มีเอียงมีเอียงฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้พิซซ่า ฮึบอ๋อฮึบ โอ้ย my god ไปไหมครับ เกม แมปที่ทำให้คนหัวร้อนได้เนี่ย เออไม่เหมาะกับคนหัวร้อนนะครับ เออถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ย ถึงแล้วครับแต่เพื่อนเข้าไปแล้วนะครับ ผมเข้าไปหลับในที่ห้าเหรอ ได้มาแล้วครับ เนี่ยครับ ก็จบแล้วครับแมปนี้ จอยกรุ๊ปอะไร นี่ครับก็สำหรับ map bike อะไรเขาเรียก bike อะไรเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ map bike เบยอะไรเนี่ยแหละ เข้ามาตามเพื่อนนะครับ ก็เลยแบบเออลองก็สนุกดีครับ สำหรับใครถ้าเบื่อกับแนว จักรยานมอเตอร์ไซค์ก็มาแบบนี้นะครับแข่งกับเพื่อนนะครับ จะว่า พี วี พี ไหม ไม่น่าจะ พี วี พี นะครับ <laughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ